One, two, three, hey!
อยากให้ทุกใต้สะพานของกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่สุขภาวะ
พื้นที่ใต้สะพานบางขี้แก้งเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จ เพราะสามารถแก้ไขปัญหาข้อจำกัดของพื้นที่ชุมชนเมือง ให้กลายมาเป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อกิจกรรมสุขภาวะได้ ถือได้ว่าเป็นชุมชนตัวอย่างของพื้นที่ใต้สะพาน ที่คงไว้ด้วยเสน่ห์ของสวนเกษตรผสมผสาน โดยเฉพาะเตยหอมที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน
3 ขีดต่ออันนี้1 กิโล
โฮมสเตย์บ้านสวนเปล่งมณี อยู่กันแบบวิถีชีวิตเกษตรพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรผสมผสาน ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมโยงกิจกรรมการท่องเที่ยว ที่สร้างสรรค์เน้นการมีส่วนร่วมกันในชุมชนเลิศสุขสม
ต้องลองดู
Is it too much now? No, it's perfect. Perfect. Thank you.
17 วันไข่เค็ม
นี่ก็จะเป็นการทำไข่เค็มพอกใบเตย มีหลักการที่พิถีพิถัน เพราะว่าอาหารการกินไม่ใช่เพียงแค่ทำให้อิ่มท้องเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาของมนุษย์ ที่รู้จักดัดแปลงปรุงแต่งอาหารอย่างมีระเบียบแบบแผน วัฒนธรรมการกินเนี่ยค่ะก็เป็นเอกลักษณ์ของคนแต่ละสังคม ไม่ใช่เพียงแค่บ่งบอกถึงวัตถุดิบหรือวิธีการปรุงอาหารเท่านั้น แต่ยังชี้ให้เห็นถึงอุปนิสัย การอยู่อาศัย วิถีชีวิต รวมไปถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ สภาพภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่หรือว่าของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันค่ะ นอกจากการทำไข่เค็มพอกใบเตยแล้ว ก็มีเวิร์กช็อปการทำดอกไม้จากใบเตย
So step by step. At first, you need to make like this is
ซึ่งดอกไม้ที่ทำจากใบเตย เป็นงานฝีมือของคนในชุมชนเลิศสุขสม สามารถนำไปต่อยอดได้เป็นหลายอย่าง เช่น พวงมาลัยจากใบเตย พานพุ่มจากใบเตย หรือกระเช้าดอกไม้จากใบเตย ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ผลงานจากคนในชุมชน อีกทั้งยังช่วยทำให้บรรยากาศสดชื่นได้อย่างยาวนาน
Yes.
Thank you. ขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสาม Nice to see you.
Nice to see you. พื้นที่ดีๆ แบบนี้ พื้นที่สุขภาวะใต้สะพาน พื้นที่สร้างสรรค์ผลิตผลงานฝีมือ จากภูมิปัญญาของชาวเลิศสุขสม พื้นที่ที่ต้อนรับทุกคนให้มาสัมผัสเสน่ห์ของชุมชนเล็กๆ แห่งนี้ แค่คุณปรับ พื้นที่ก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่สุขภาวะ พื้นที่ไม่ใช่ข้อจำกัดของสุขภาวะคนเมือง